กลับมาพบกับรายการดีๆ วิถี สองพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็สิมานำเสนอการเฮ็ด อีกแนวหนึ่งครับ
เฮ็ดอีหยังครับผม
ก็คือการ คือว่าเฮาปลูกพืชไร่พืชสวนนี่ปลูกผักอิหยังก็ตามนี่
อืม
มันสิมีแมลงครับแมลงรบกวน
อื
มีเพลี้ย
ม
มีหนอน
มีศัตรูพืช
มีศัตรูพืช
เออ
ที่มันมากิน ใบแหว่งใบ
อืม
จะว่าเพลี้ยอิหยังแน่ครับ
อ่า
กระโดดมาเพลี้ยกระโดดก็กระโดด
ที่ มันมาทำลาย
แมน
ผลผลิตเฮา
แมน
อืม
เฮ็ดให้เฮานี่ต้องประสบปัญหาหลายอย่างหลายเรื่องหลายแนวมื้อนี้ผมก็สิมานำเสนอการเฮ็ด
อืม ครับ
ไอ้
อืม
แนว ไล่แมลงครับไล่แมลง
โอ้ ไล่แมลง
ไล่แมลงแบบไอ้เกษตรอินทรีย์
อืมครับ
เกษตรอินทรีย์แบบ
ที่บ่มีสารเจือปน
บ่มีสารพิษบ่มีสารเจือปน
ครับ
ว่าวิเศษจังใด
โอ้
กับอุปกรณ์ก็มี
ครับผม มีแนวใดเนี่ยครับผมข้าวแห้งอีกบ่คือเห็น
กากน้ำตาล
อ๋อกากน้ำตาลข้าวแห้งก็ใส่อีก
แม่นครับเขาแห้ง แล้วก็ สารเร่งซุปเปอร์พอดอ7
อืมนี่ที่ว่าไปขออยู่หมอดินกับหมอดินน่ะ
กรม หมอดิน
อืมกรมพัฒนาที่ดิน
มันเป็นของกรมพัฒนาที่ดิน
อยู่
เกษตรอำเภอ
อบตจังซี่บ่อยู่อำเภอติ อบตก็มี
หมอดินก็จะไปเอาอยู่อำเภอ
อ๋อครับติดต่ออำเภอขอฟรี
เกษตรอำเภอ เฮาก็ไปเอาน้ำหมอดิน
ครับผม
ขอบ่ได้ก็ บ่ได้
ก็บ่ได้ <laughs> ขอบ่ได้
<laughs> ขอบ่ได้ก็บ่ได้ละครับมื้อนี้
ก็สิจักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> ครับผม
ครับ เนื้อหามันก็มีตามสูตรแหละครับ
อ่า
ในซองมันสิบอกสูตรมาหมดทุกอย่างทุกแนวครับ แต่ว่ามื้อนี้อาจสิแหวกแนวจักหน่อยหนึง
อืม อืม
เพราะว่าผมสูตรผมบ่คือไผ
อืมครับ
แล้วว่ามีใครเหมือน
แม่นครับคิดค้นขึ้นเองตะปุดตะปู
ตะปุตะปูครับ อันแรกคือ
<laughs> มีหยังครับผม
ที่ขาดบ่ได้ครับ
ใส่
โอ่งภาชนะ
โอ่ง เออ
ที่สิมาเฮ็ด
โอ่งก็ อืม
แบบนี้นี่ต้องเป็นปลอดสารพิษ
อืม
บ่แม่นพลาสติก เพราะว่าเขาใส่การหมักที่ยาวนาน
อืม อืม
การหมักที่ยาวนานเฮ็ดให้มันสารเคมีต่างๆนี่ มันสิซึมเข้ามาอยู่ในน้ำที่เขาหมักไว้
อืม อืม
เมื่อเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็สิไปเจือปนเวลาไปฉีดพืชฉีดผัก
อืม
เวลาเขากินผักเนี่ยเขาสิได้กินเคมีไปนำ
อืม อืม
ถ้าเขาใส่โอ่งเคมีมันก็สิบ่มาเจือปน เฮ็ดให้เขาปลอดสารเคมีนะ อายุเขายืนยาวนี่
อืม
นี่แหละหนึ่งคิดค้นมาตะปุตะปูแล้วนี่
โอ้ครับผมตะปุตะปูโอ่ง
ก่อนอื่นครับ
ในโอ่งไว้หนัง
น้ำครับน้ำ
ใส่หลายปานใดครับน้ำ
30 ลิตรครับ
อ๋อใส่น้ำ30 ลิตร
น้ำ30 ลิตร
ใส่โอ่งดินอย่างดี
ใช้โอ่งดินโอมังกร
ครับโอ่งมังกรโอ่งมังกรจากราชบุรี
จากราชบุรี เปิดถุงนะครับ
เปิดอืม
โอ่งจากทางอื่นก็ได้ครับ
อืม
แต่ของราชบุรีเขาแลนมาขายพอดี
โอ่ง แมนครับ <laughs> โอ่งมังกรราชบุรี
ถ้าอื่นถ้าองค์ถ้าอื่นมาขายก็สิใส่องค์ถ้าอื่นอยู่
อืมได้ซื้อว่าแต่เป็นโอ่งดิน
แมน
ได้เบิด
เปิดซองเลยครับ เปิดซองครับ
แกะซอง
แกะซองมากอะโอ้ เทเลยครับ เท
อืม
โอ้มันจะเป็นจังซี่แหละครับ
โอ้คือห้ำนี่คือหัวอาหารปลา
คือหัวหันคือ มันจะออกพอใส่น้ำแล้วมันจะเริ่มออกสีเขียวๆหน่อยน้ำมันนี่ ผงนี่มันจะออกเป็นสีเขียว
อืม บ่ต้องตื่นแมันบ่
หัวเชื้อแมน
ถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวบ่ต้องตื่น
ก็เอาไม้
ไม้ก็ต้องเป็นไม้ไผ่ไม้หยัง
แมนครับบ่ใส่
ห้าม ห้ามเป็นพลาสติกคือเก่า
แมน
อืมครับคนครับ คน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 ให้
คนให้มันแตกโตจักหน้อย
หัวเชื้อมันแตก
มันก็สิมีฟองเล็กน้อยนี่ครับใส่ภาชนะใหญ่ๆสิดีครับมีประโยชน์
อืม อืม
ถ้าใส่ภาชนะน้อยๆมันก็ มันแคบเวลาเฮ็ดมันก็สิลำบากแน่
อืมบ่สะดวก ต่อการทำ
บ่สะดวกในการทำ
โอ้ สุดยอดครับ
เมื่ออันนี้แล้วก็ ไอ้ที่ต่อไปครับ เอาอันนี้ข้าวแห้งใส่ก่อนนี่ก็
ข้าวแห้งใส่อีกแล้ว
ครับสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับสำหรับลูกข้าวเหนียวบ้านเฮา
โอ้มัน เออข้าวเหลืออย่าไปทิ้งอย่าไปนั่นครับ
ข้าวเหลืออย่าไปทิ้ง
มาตากเป็นข้าวแห้ง
หูว่าครับ เป็นหยังต้องใส่ข้าวแห้ง
เป็นหยัง
ตามสูตรมันจะไม่มีข้าวแห้งนะครับ
อืม
ก็สูตรเฮานี่
อืม
ที่มีข้าวแห้งเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าข้าวตัวนี้เนี่ยเพื่อมันเมื่อมันถือกากน้ำตาลนี่ มันสิเกิดยีสต์เมื่อเกิดยีสต์มันสิเป็นแอลกอฮอล์เพราะว่ายีสต์เนี่ยไปกิน
อ๋อ อืม
น้ำตาล
กินน้ำตาล
กินน้ำตาลในกากน้ำตาลว่ากินในข้าวนี่
อืม อืม
มันสิเกิดแอลกอฮอล์
อืม
แอลกอฮอล์ตัวนี้นี่
อืม
สิไปไล่เพลี้ย
อ
ไล่แมืลง
ม อืม โอ้
มันสิไปไล่แมลงเนี่ยนะ
แมน
สังเกตเบิ่งเป็นหยังเขาไปฉีดผักเอายังไปฉีดครับ
อืม
เอาเหล้าเนี่ยแล้วเหล้า40เพิ่นว่า
โอ้ย40
เหล้า 40 ไปหมักแม่นไปฉีดแต่ว่า
เขากินเนี่ยเอาไปฉีดอ่ะ ห่วย
คือว่าเขาบ่ต้องซื้อเหล้า 40มัน
อืม เอามาหมักเอาให้มันเกิดเองเลย
แม่นหมักเอามันเกิดเองตามธรรมชาติ
ใส่เขาที่ห่อข้าวเหนียวไปเฮ็ดเหล่าโทเนี่ย
แม่น
โอ้ คักเถอะวะ
นี่ละข้าวเหนียวที่เขาเป็นเหล้าโท
ครับข้าวเหนียวนี่
ใส่ลงไปแล้วครับ
แม่นครับเฮาอีสานลูกข้าวเหนียวเอาเข้าไปตากแห้ง
จัก 3-4 กรัม
อย่าสะบ่แม่นว่าสิตากแห้งขายอย่างเดียวบ่แม่นเด้อครับ
แม่นมันสิเกิด
โอ้ยเพียเอามาต่อประโยชน์
ยีสต์เกิดเชื้อรา
เอามาเฮ็ดเป็นของตก
กันเชื้อราก็ได้
แม่น
ข้าวเหนียวกันเชื้อราก็ได้ครับเพราะว่ามันมีราตัวหนึ่ง
อืม
เพราะว่าราบางที่รามันก็จับใบราจับใบ
อืม
มันสิป้องกันเวลาเพลี้ยไปจับมันก็ไปถือเชื้อรามันก็หนี
อืม
มีประโยชน์หลายครับข้าวเหนียวนี่
อืม
ข้าวเหนียวแห้งเฮานี่ ถามว่าใส่ข้าวเหนียวที่หนึ่งไม่ได้บ่
อืม
ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าตัวนั้นแป้งมันสิหลาย
อืม
เราต้องเฮ็ดตากแป้งให้มันแห้งซะก่อน
อืม
ใส่ลงไปครับใส่หลายแห้งก็ดีเพราะว่ามันสิเกิดแอลกอฮอล์สูง
แม่น อืม
เมื่อเกิดแอลกอฮอล์สูงก็ไล่เพลี้ยอะไรมาแรงได้
อืม
ใส่หลายๆก็เป็นเหล้าโทครับ
อืม
บัดนี้เมาเลยบัด
เอาโทษบ่ขนาดแต่สิคุยละคันได้โทษแล้ว
<laughs> สูตรนี้บ่มีการปกปิดครับ
ครับ
เผยแพร่เป็นการเผยแพร่เป็นสาธารณประโยชน์
วิทยาทานบ่
ต่อไปก็เป็นไอ้นี่แหละครับนี่
ครับ เอาไปใส่
กากน้ำตาลครับ
นี่ครับ กากน้ำตาล
แบ่งมาครับ เพราะว่าถือถังใหญ่บ่ได้มันหนัก
แม่น แบ่งใส่ขวดมา
แม่นครับ สูตรผมกับใส่บ่หลายครับ เพราะว่า
ประมาณ
กากน้ำตาล
ฮอดลิตรบ่ ลิตรกว่าบ่
ลิตรกว่าครับ ลิตรกว่า ประมาณลิตรจุด 5 ล่ะเพราะว่า
ครับ 1.5 ลิตร
แม่น มันขวด 2 ลิตรเนาะ
ครับผม
ก็เทลงไปเลยครับ
เบิดเลย
เพราะว่ากากน้ำตาลนี่แค่เป็นตัวประสานให้มันเกิดยีสต์ซื่อๆ เกิดยีสต์
เอาไปเลี้ยง
กินน้ำตาล ยีสต์ เกิดยีสต์ เกิดเชื้อรา ไปกินน้ำตาล ให้เกิดแอลกอฮอล์เพื่อไล่แมลงอ่ะ ง่ายๆ ที่เขาใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้เอง
แม่น
มันบ่ได้มีหยังเด้ เป็นหยัง มันถืก
แม่น
กากน้ำตาลมันถืก
แม่นครับ
ถามว่าสิใส่น้ำตาลแทนได้บ่ ก็ได้คือกัน ได้ น้ำตาลน่ะ
ที่ โอ้ ที่เคยตะกี้ แม่น คลิปว่าหั่นที่เอาน้ำตาลมา 2 โลน่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ มันสิไปกินตัว มันสิไปกิน ต่อไปก็ฮำครับ ฮำ
ฝนบ่ตกอีกแล้วครับ ฝนบ่ตกแต่ก็มีฮำ
มันเกิดยีสต์อีกตัวหนึ่ง โอ้ คนก่อนนะ คนจักหน่อยก่อน
คนก่อน
แม่น คนให้
นี่ครับ น้ำมันสิออกเป็นสี
น้ำมัน
แหล่ๆ แดง
แหล่ๆ คือน้ำพะโล้นี่ครับ
เออ
เอาไข่ แม่นๆ เอาไข่ต้มมาใส่ก็สิ
เอาไข่ต้มมาใส่หมูสามชั้นจักหน่อยเนี่ย ว่าเป็นน้ำพะโล้แล้วครับนี่
แม่น ฮำกะเกิด
ฮำกับเชื้อราคือกัน
แม่น เชื้อราเกิดยีสต์
ป้องกันเชื้อราพร้อม ไล่แมลงพร้อมตินี่
ไล่แมลง
ไล่แมลง เขาเอิ้นอิหยัง น้ำหมักไล่แมลง
แม่น แม่น ตัวนี้มันสิเกิดความฉุนครับ สังเกตขี้แกบนะครับ ขี้แกบถืกไฟเผาเนี่ยมันสิเป็นไง มันสิขิว มันสิฉุน
โอ้ มันสิฉุน สิขิว มันสิบ่กินคืออย่างอื่น
แม่น มันสิฉุน เฮ็ดให้แมลงนี่บ่อยากอยู่ใกล้ แล้วก็
คือว่าแมงบ่มัก
มันสิมีน้ำมัน น้ำมันรำข้าวนี่
เออ
มันสิเป็นสารจับใบอย่างหนึ่ง
โอ้
คือว่าเขาฉีดเข้าไปปุ๊บ ตัวใดที่สิให้น้ำของพวกเนี่ยมันไปดูดซึม ที่ไปจับอยู่กับใบได้โดนที่สุดก็คือไขมันจากรำข้าว
เออ
ไขมันจากรำข้าวนี่ พอเราหมักปุ๊บ มันสิเริ่มออกมาแล้ว มันสิทยอยออกมา มันสิเฮ็ดให้สารน้ำที่เราหมักเนี่ย ไปอยู่กับติดใบได้ดี เวลามันไปยึดเกาะ คือว่าบ่ระเหยง่าย ว่าง่ายครับ มันสิบ่ระเหยง่าย น้ำมัน
ยอดเลย อ๋อ น้ำมันสิซอยให้
แม่น ที่ใส่ฮำนี่ น้ำมันจากรำข้าว
ซอยให้ ให้ยืดอายุ
แม่น
ไอ้น้ำหมักเนี่ย
แม่น
สิมีสารเคลือบใบ โอ้
สารเคลือบใบจากรำข้าวนี่ล่ะ
ไปแล้ว
มันมีน้ำมัน มันมีโตเฮ็ดให้เกิด
บ่ได้ลงทุนหยังหลายเลยเด้ครับ
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดหลายเด้นี่
เอาฮำกับสีข้าวก็ไปขอเพิ่นก็ได้
แม่น ขีดละ 20 บาท
ให้แม่นสิลงทุนก็ซื้อแต่น้ำกากน้ำตาลแค่นั้นแหละครับ
แม่น กากน้ำตาลก็ถือ
ข้าวแห้งก็โอ้ย
12 บาท
บ้านเฮาก็ ไอ้นึ่งข้าวซุมื้ออยู่เนาะ ตากแห้งไป
เหลือก็เอามาเฮ็ดเอา
กับอันนี้ที่ได้ไปขอไอ้หมอดินนั่นล่ะ กับหมอดินที่ไปขอเพิ่นอยู่
แม่น
ต้อง
บาดนี้
ขอให้ฟรีครับ เอาในถุงปุ๋ย แม่นหยัง
ใบมะกรูดครับ
โอ้ แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เอา
คือว่าในสูตรนี่มันใส่คนละแบบครับ เป็นหยังค่อยใส่ใบมะกรูด
เป็นหยัง
ใบมะกรูดมันเป็นสมุนไพรครับ เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน
เฮาสิเฮ็ดแบบจุลินทรีย์พร้อม
แม่น คือว่ามันสิไล่แมลง กลิ่นฉุนของตัวเนี่ยมันสิไล่แมลง
กลิ่นฉุนของใบมะกรูด
แม่น มันสิไล่แมลงตัว โอ้ หาใบงามๆกันนะมาโชว์นี่ พวกเพลี้ยพวกหนอนนี่ฮากออกเลย เวลามันมาใกล้นี่
บ่มาใกล้เลย
เหม็นแฮงว่า
นี่ครับ
เหม็นคักเหม็นแน่ว่า
เป็นการ
วันนี้ก็เอาทั้งกลางทั้งก้านนะครับ การใส่เข้าไปนี่ การหมัก หน่วยนำแฮงดี
โอ้ มีหน่วยนี่ทิ้งไปโลด ทิ้งไปซั่นเลยเหรอ
ทิ้งไปจังซี่แหละครับ
ห่วย
เออ
ใจฮักแพง คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ บ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทยย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน ย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน
ปุ๋ยชีวภาพที่ช่วยฆ่าแมลงครับ เป็นสาร
เราเอาไปใช้งานเลย ใส่จั่งใดนี่
ก็ฉีดพ่นครับ
เอาไปผสมน้ำอีก
ผสมน้ำอีกครับ
อันนี้คือหัวเชื้อบ่เนี่ย
หัวเชื้อเลยครับนี่
ผสมจั่งใด
แก้วหนึ่งนะครับ
แก้วหนึ่งกับน้ำ 20 ลิตรคือเก่าโอ้
แม่น แก้วหนึ่ง
เราหมักไว้โดนบ่ครับนี่
ก็หมักไว้ประมาณ 20 กว่ามื้อครับ เกือบเดือนครับ
ตีไปเดือนหนึ่งครับ
เอาดีๆ เดือนหนึ่งไปเลย
เดือนหนึ่งไปเลยก็ได้
30 มื้อครับ
หมักไว้ว่า
30
เอา บ่แม่นเดือนหนึ่งบ่
ฮะ
บ่แม่นเดือนหนึ่งติ ฮึ 30 มื้อ
ก็ 30 มื้อ
ติ
30 มื้อก็ได้ เดือนหนึ่งก็ได้ หรือว่าประมาณ 4 สัปดาห์ครับ
โอ้
4 สัปดาห์ก็ได้คือกัน
แม่น โอ้
4 สัปดาห์ก็เกือบ
4 สัปดาห์ก็ได้
30 มื้อ แม่น
30 มื้อก็ได้
แม่น 30 มื้อก็ได้
เดือนหนึ่งก็แฮงได้
เดือนหนึ่งก็ได้ แม่น
เออ คือกันล่ะครับ สามอย่างกัน อันนี้มาถ่ายทอดความรู้ครับ
ครับ
ปิดฝาแล้วครับ นี่ จบ เอาเวลาใช้งานกันนั่นแหละครับ หนึ่งแก้วผสมน้ำ 20 ลิตร
แม่น
เอาไปฉีดพ่นไว้เลย
แม่น ฉีด
รับรองศัตรูพืช แมงเพลี้ยไฟเพลี้ยหนอนเพลี้ยหยังนี่ บ่มายุ่งกันแล้วกันครับ
หน่วยบักกูดนี่มันมีน้ำมันครับนี่
นั่น เห็นบ่ครับ
นี่น้ำมันออกกันเนาะ
เหลี่ยม
นี่เนี่ย ตัวนี้แหละสำคัญนี่ นี่ ไล่แมลง ไล่หยังอย่างดีเลยนี่
โอ้ น้ำมันมันเนี่ย
โอ้ ฉุนแฮง
แม่น ไอ้ที่เขาไปไล่เหากับบักกูดอยู่ตัวแม่นบ่
เหากับนี้นี่ สังเกตเบิ่ง
ที่เขาบักกูดไปสาหัว
น้ำมันตัวนี้ เวลามันไปจับใบนี่ มันจะเป็นไขมันเลยครับนี่ อาจสิเห็นชัดบ่ครับ นี่ น้ำมันจากผิวบักกูด มันสิเป็นมันนี่ เป็นไขมัน มันจะเป็นไขมันนี่จับใบไว้นี่
โอ้มืดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามว่าแมงมานี่ มันจีกระเจิงเลย มันจีบ่มากินมากวนครับ
อืม
เพราะมันเคลือบไว้นี่ มันเคลือบไว้แล้วนี่
ใช่
เคลือบไว้โดนเนี่ยมันเลอะมันเคลือบไว้โดน มันบ่คือตัวอื่น มันเคลือบไว้โดน
อืมนี่
มันใส่เวลาในการ
เหลี่ยม
ระยะเวลายาวนาน
ครับผม
มันสิใส่ระยะเวลายาวนานขึ้นคือว่าสารจับใบ
อืม
ถ้าเฮาบ่มีมันก็สิคือว่า ฉีดพ่นปุ๊บเดี๋ยวมันก็จางครับ
อืม อืม
มันบ่มีโตที่ช่วย
ครับผม
ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กด
อืมครับ
ซับหัวข่าไป
ครับใบมะกรูดเอาใส่แล้ว <laughs> ใบมะกรูดก็ใส่โอ่งแล้ว
สั่นกระดิ่งจักหน่อย ใบมะกรูดก็ใส่แล้ว
<laughs> เบิดแล้วล่ะถ้าสับใบมะกรูดอะ
ครับ ก็ขอฝากนำนะครับ
โอเคครับผม ครับขอบคุณครับ
แซ่บมาอีหลี เกิดเป็นลูกอีสานแม่นบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้